ปีเตอร์ ทูนสตะ นับถือหัวใจยอมรับลูกติด เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากสำหรับเรื่องราวความรักของนักแสดงและนายแบบหนุ่มชาวอเมริกัน ปีเตอร์ ทูนสตะ และแฟนสาวจอยสุจิตราที่เมื่อเร็วๆนี้มาออกรายการเล่าถึงเส้นทางความรัก สิบสอง ปี หลังเจอคำบูลลี่อย่างหนักว่าทั้งคู่นั้นไม่เหมาะสมกันเลย หลังจากนั้นก็ได้มีคนเข้ามาถามอย่างมากมาย เกี่ยวกับเรื่องราวความรักทั้งคู่ โดยมีคนถามว่าทั้งสองคนมีลูกด้วยกันหรือไม่ ซึ่งปีเตอร์เผยว่าตนนั้นไม่มี แต่จอยมีลูกชายวัย สิบห้า ซึ่งเป็นลูกกับสามีเก่า ปีเตอร์เห็นน้องมาตั้งแต่สองขวบและเลี้ยงดูน้องในฐานะลุงคนหนึ่ง นอกจากนี้ปีเตอร์ยังชมน้องว่าเป็นเด็กเก่ง เรียนเก่ง น่ารักนิสัยดีนับถือจอยที่เลี้ยงลูกเก่ง จะเป็นคนน่ารักและเก่งด้วยประทับใจจอยเป็นคนสู้ชีวิตเต็มที่ เจออุปสรรคแล้วก็ยังเดินต่อไม่ยอมแพ้และทำตลอดด้วยรอยยิ้ม คนเราเจออุปสรรคไม่แย่เท่า คนนี้เจอมาแล้วยังยิ้มตลอดเป็นอาจารย์ชีวิตให้ปีเตอร์ ซึ่งตอนนี้น้องก็โตเป็นหนุ่มแล้ว แถมฉายแววหล่ออีกด้วย ยังไงก็ตามจอยได้ทิ้งท้ายด้วยว่าหนูขอฝากถึงพี่ๆน้องๆทุกคนที่ทักเข้ามา ที่อยากจะให้น้องแนะนำหรือหาแฟนฝรั่งให้ หนูขอบอกว่าตรงนี้เลยนะคะ ว่าไม่สามารถทำให้ได้ค่ะ เพราะหนูไม่รู้จักฝรั่งหรือคนต่างชาติที่ไหนเลยค่ะ ที่หนูได้เจอคุณปีเตอร์ เจอกันด้วยความบังเอิญ และหนูไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ เขียนก็ไม่เป็น อ่านก็ไม่ออก เข้าใจกันนะคะ ต้องขอโทษด้วยจริงๆค่ะ